สินสอดเท่าไหร่ต้องถามแม่เกดเลยค่ะ อยากรู้ใช่ไหมต้องถามแม่เกดเลย เพราะว่าให้ครอบครัวหมดเลยค่ะ ไม่เอาเองเลย แม่เกดคุยกับแม่ใจกันเองค่ะ ให้ผู้ใหญ่เขาคุยกัน เอาแม่เกดมาพูดอย่าเลยค่ะ สงสารแม่เกดมีดราม่าจะตาย สินสอดเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเจนนี่เลย ต่อให้ถูกหรือแพงเนี่ยเราก็มีดราม่าอยู่ดี พอถูกเนี่ยคนก็จะบอกว่า สินสอดถูกจังใส่ตีราคาตัวเองตั้มบันนันบันนี่พอแพงปุ๊บสิ่งที่ทุกคนจะมองคือเบียร์เจ้าเศร้าเนโนนเถอะเฮ้อปนันพันนี่เพราะฉะนั้น เรางดถามคำถามแบบนี้เพื่ออะไรไหมเพื่อป้องกันดราม่าทุกคน <laughs> จริงๆ เพราะว่าไม่ว่าเราจะจะถูกจะแพงจะอะไรจะจัดงานอะไรยังไงเนี่ยโอ้ยดราม่าตลอดนะคะยิ่งเป็นเจนนี่เนี่ยทัวร์ลงตลอดเรื่อยๆจริงค่ะเดี๋ยวมีดราม่าใช่เพราะฉะนั้นปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเอง อีกอย่างเราไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกด้วย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วตัวเราเป็นคนทำงานได้นะคะเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบเยอะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือปกติแล้วเป็นคนทำงานได้นะคะแล้วก็มั่นใจว่าต่อให้เราไม่มีผู้ชายเนี่ยเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ <laughs> เราก็เลยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของสินสอดอะไรแต่ว่าก็ถามว่าแม่เกดเรียกไหมก็เรียกเนาะบางมันก็ต้องตามประเพณีไทยนิดนึงนะแต่ก็แล้วแต่เขาเลยแล้วแต่แม่เกดเลยเอ็นดูทำอะไรก็โดนดราม่าใช่นี่รู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยเนี่ยที่บ้านจัดงานจัดอะไรเงินใครคะเงินนู่นคะเงินนี่คะทำไมเงินเจนนี่หรือเปล่ายิวไม่มีเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราไม่อยากให้มาโฟกัสเรื่องแบบนี้เลยอะเรารู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วก็มันเป็นเรื่องของแล้วแต่ครอบครัวใครจะสะดวกแบบไหนอะนึกออกไหมนี่ต่อให้มานั่งบอกว่าอันเนี้ยเงินยิวนะอันนี้ยิวซื้อให้อันนี้ยิวซื้อให้ก็โดนด่าอยู่ดีว่าปกป้องแฟนมั่งออกหน้าออกตาแทนมั่งอะไรมั่งเราก็เลยคิดว่าคำถามแบบนี้เลี่ยงที่จะตอบแล้วเพราะว่าตอบไปก็มันไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นแต่ว่านี่ดีก็คือครอบครัวพี่ยิวคือน่ารักมากโดยเฉพาะพี่สาวพี่ยิวเนี่ยดูแลดูแลเจนนี่ดีมากดูแลดีมากโดยเฉพาะพี่สาวพี่ยิวพี่นกทองได้สองเดือนว่าค่ะดีมซี่อะไรหัวชาวอันครีมทองน้ำตาลวันเย็นอันฟ้าครามน้ำเงินคิดยังไงคนที่เหยียดอีสานคิดว่าเป็นเรื่องที่เขาเป็นคนแบบไร้สาระมาก เนาะมันคิดได้หลายแง่นะแต่ที่แน่ๆคือต้องไม่ใช่คนแบบว่า คิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนพูดแน่นอน คนเราถ้าจะเหยียดคนอื่นได้เนี่ยเขาต้องแบบว่ามีเรื่องหรือว่ามีปมอะไรสักอย่าง ไม่งั้นเขาไม่ไปเหยียดคนอื่นหรอก นี่ก็โดนเหยียดเยอะนะ แต่ว่าชินแหละแล้วก็เลิกที่จะไม่ให้ค่าไม่ใส่ใจ เลิกคิดมากแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเจนนี่เลยเจนนี่เลิกคิดมากแล้วแต่ว่านั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวว่ามาไล่ไล่ซดหรือว่าอ่านคอมเมนต์บางทีถ้าเห็นเม่นไม่ดีมั่งไรมั่งก็ทุกคนก็ต้องปล่อยผ่านด้วย ไม่เหมือนเจนนี่ปล่อยผ่านได้แต่เจนนี่ก็อยากให้ทุกคนปล่อยผ่านด้วย เพราะว่ายิ่งเราไปให้ความสำคัญนั้นคนเล่านี่เขาจะโฉบบำรุงอะไรบ้างครับหมายถึงอะไรเอ่ย ถ้าเรื่องอาหารการกินน่ะ เจนนี่ก็กินแบบว่ากินไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ แบบเปลี่ยนไปเลยก็ไม่ใช่นะปอก็กินปกติเลย กินเยอะว่าเดิมด้วยเพราะว่าตอนแม่เกดทองเจนนี่ได้ไหมเนี่ยแกก็ไม่ได้แบบมีตังซื้อนู่นซื้อนี่มากันเราก็ ติดนิสัยแมวแบบบายบายเบิดเบิดกินอะไรแล้วอิ่มกินอะไรแล้วร้อยก็กินแต่ว่าก็ต้องแบบไม่เป็นข้องที่ว่าไม่ทำลายลูกเช่นแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมาอยู่แล้ว จริงหนึ่งที่นายกย่องคือเป็นคนกตัญญูขอบคุณค่ะนั่นแหละที่อาจทำให้มีทุกวันนี้อยู่เลยแบบโดนดราม่ามาแค่ไหนก็ยังแบบ มีคนติด ติดตามมีงานแล้วเนี่ยก็คงเป็นเพราะความกตัญญู สังเกตไหมว่าจะมาไลฟ์เล่นๆเวลากินเพราะว่าเราว่างเวลากินไงเวลาอื่นไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะทุกคน มันก็เลยอาจจะเสียมารยาทนิดนึงเคี้ยวไปคุยไปบ้างเสียงดังบ้างแต่ว่าตอนอื่นมันติดทำงาน แต่ตอนกินเนี่ยคือตอนว่าง เสียดายนะที่แบบไม่ได้เชิญทุกคนเนี่ยเพราะว่าเราต้องทำทำตามกฎ นะจ๊ะ ใส่ชุดนอนเร็วเพราะว่าอะไรมันอึดอัดตั้งแต่ท้องอ่ะกินแล้วก็ จากใส่ชุดที่สบายๆยังไม่อาบน้ำเลย